ก็กราบสวัสดีชาวสุราทุกคนนะผมวันนี้ก็ มาทำคลิปนะครับผมกิจกรรมใหม่นะครับมีตั้งนานแล้วเพิ่งมาทำนะครับ <laughs> ขอโทษด้วยนะผม ก็เสียงอาจจะแปลกๆนะครับก็ไม่ค่อยสบายนิดนึงนะครับก็ มีกิจกรรมคริสต์มาสนะครับเปิดของเปิดกล่องนะครับ นี่ก็พามาชมแมป แบบใหม่อสุรานะครับทุกคนก็เห็นแล้วแหละผมก็เดินเล่นนะครับ เดี๋ยวไอ้กล่องของขวัญกล่องเนี้ยเหมือนมันหลงพวกนะครับ <laughs> ก็ กิจกรรมก็ ไหนวะ Alternate E นะครับ กิจกรรมนี่กิจกรรมของขวัญปีใหม่นะครับรายละเอียด กติกาก็ เข้าร่วมกิจกรรมผ่านวาร์ปนี่เลยนะครับ แล้วก็ ในแผนที่มีของขวัญนะครับเดี๋ยวผมลงคลิปตอนเปิดไปให้นะครับ กุญแจเดี๋ยวคุยกันนะครับผมรางวัลก็ นี่ครับกล่อง อันนี้น่าจะหายากกว่ากล่องเหลืองนะครับ กล่องเหลืองนี่ออกบ่อยมากนะครับ ผมกล่องขาวผมยังไม่เคยได้เลยนะ เวลานี่ครับ 3 ทุ่มทุกวันเลยนะครับ เรามาดูวิธีหาของนะครับของมาทำนะ เดินออกกัน เปลี่ยนเพลงเลย ไม่เป็นไรผมตามแมปเลยตามแมป ไม่ได้ยินเสียงแมป เราไซส์นานแล้วนะ นี่นะครับจะเห็นนกจุซานต้านะครับผม ตี โอ้เดี๋ยว ตีชาแท้ เอ้ย เอ้ยเอ้ยเป็นไรเนี่ยโหล ต้องอยู่ใกล้ๆด้วยนะครับสายเวทมันจะตียากนะในเวลาตีเราจะได้แป้ง candy นะครับผมดู แป้ง candy ไหนวะ แป้ง candy นะครับ คือต้องสะสมครบ10ชิ้นนะครับถึงจะได้กุญแจนะฮะนะเดี๋ยวผมทำให้ดู10ชิ้นไม่ใช่เรื่องยาก บางทีมันก็ไม่ได้นะครับ แล้วแต่ดวงเลย4วิตีที่ตัวหนึ่งนะครับ บัญญัติ นี่ ไม่ได้ช่วยอะไรครับเท่ๆไป มาอ่ะ โหมอนเยอะนะกดบัญญัติมาก นี่ ถ้าบัญญัติติดโปรบอสจะดีมากเลย <laughs> โอ้ยลูกกวาดก็มาเว้ย ตีไปเรื่อย ไล่ช้าเนาะ นี่ใครที่เห็นอยากเห็นของวอลผมก็ใส่อย่างนี้นะครับถึงว่ามันเลยช้า คุมมันน้อยเนาะ งบถูกๆครับผม สายดวงนะฮะ โอ้แป้งเฮนนี่ออกออกมาได้บ่อยๆอย่างนี้ดีวะ เดี๋ยวผมจะใส่ skill รัวๆเลยนะครับ เวลาถึงเวลาปั๊บเดินเข้าไปใกล้ เกียร์แล้วนะ9อันละอีกอันเดียว เรียบร้อยนะฮะนี่ครับครบ10ชิ้นเราก็ double click นะครับ จะได้เป็นกุญแจนี่ห้ามแลกเปลี่ยนนะครับผม ก็ใครที่คิดว่าตัวเองไม่มีดวงก็ อย่าเปิดเลยนะครับผมแนะนำเอาไปโยนร้านงี้รวยเลยครับ แล้วก็ ห้ามกดเปิดเพลินนะครับมันเวลามันคลิกมันจะหายเลยนะครับมันจะกลายเป็นเพิ่ม HP นะครับเสียดายมากนะครับ ก็ กิจกรรมก็ เวลาลงก็กด Alternate E นะครับ ตามเวลาครับมันจะกดให้เข้าร่วมเหมือนนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวผมไป เอาคลิปตอนเปิดให้นะผมก็วันนี้ก็ กิจกรรมก็น่าจะมีแค่นี้นะผม นกจุก็มีทุกแมปเลยนะครับ ก็ วันนี้ก็ขอบคุณครับมีแค่นี้นะครับ